ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับวันนี้เราก็พามาดูแบงค์ง่ายๆนะครับขายได้จริงนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบงค์ห้าสิบบาทนะครับที่วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าแบงค์ห้าสิบแบบโพลิเมอร์นั่นเองนะครับ ซึ่ง ด้านหลังนั้นก็จะเป็น พระบาทสมเด็จนะครับพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแบบอ่าเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่งดูดาวอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งในวงการนักสะสมนะครับแบงค์นี้ก็ หาได้ยากแล้วก็มีมูลค่านั่นเองสามารถนะครับส่ง ภาพเข้ามาประเมินราคาได้ที่เพจผมนะครับเพิ่งซึ่งผมเนี่ยจะทิ้งเพจไว้ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับตามนี้เลย นะครับใครที่เข้ามาดูในเพจแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมอ่าดูๆนะครับที่เราลงข้อมูลข่าวสารไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของผมก็มีแค่เพจตอนนี้นะครับที่ อ่าสามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับสามารถเข้าไป ส่งข้อความเพื่อประเมินราคา พวกแบงค์ที่ผมรับซื้อได้นะครับซึ่งตามเพจเนี่ยก็จะมีพวกที่ผมลงไว้อยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ <coughs> แบงค์แบงค์นี้นะครับนี่ก็เป็นแบงค์ของ อ่าเรียกว่าที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้าแล้วกัน นะครับแต่ว่าเป็นแบงค์ด้านหลังเนี่ยสมพระเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวดูตรงคำว่าพศตรงนี้นะอย่าไปตกใจนะครับว่าเหรียญนี้แบงค์นี้ถูกผลิตด้วยกันหลายสิบปีนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นแบงค์ที่ระลึกนะครับทำมาเพื่อ เรียกว่าเป็นเป็นวาระละกันนะครับทำเพื่อเฉลิมฉลองนะครับแต่ว่าไม่ได้ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่หกนะครับผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้า อันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ผ่านการใช้นะครับยับยับยุๆเลยแบงค์โพลิเมอร์แบบนี้นะครับถูกยกเลิกไปในอดีตนะครับเพราะว่า อ่ามัน เรียกว่ามันมันเปราะบางนะครับแล้วก็ผุพังง่ายนะครับแล้วก็มีการผิดพลาดเนี่ยเยอะมากเลยทำให้ถูกยกเลิกการผลิตแบงค์นี้ไปในที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครที่มีแบงค์แบบนี้นะครับก็สามารถนำมาขายได้นั่นเองแต่ว่าจะต้องดูให้ดีๆนะครับในส่วนของอ่าแบงค์แบงค์นี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ย พระบรมฉายาธิสลักษณ์เนี่ยของรัชกาลที่เก้าเนี่ยเห็นไหมครับ ปั๊มไม่ติดนะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับโอเคเลย นะครับใครที่ดูแล้วก็ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ แบงค์แบบนี้นะครับหาได้ยากมากนะครับผมซึ่งใครที่มีก็สามารถติดต่อผมเข้ามาที่เพจผมได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้ที่คลิปวิดีโอนี้ทีนึงแล้วกันนะครับ นี่นะครับส่วนในส่วนของด้านหน้าไม่มีทางลายเซ็นนะครับแล้วก็ไม่มีการ อ่าเรียกว่าภาพแล้วกันแถมยังเป็นหมวดพิเศษนะครับ นี่พอพานนะครับแล้วก็ S นะครับข้างล่างดูนะครับ นี่เป็นหมวดพิเศษด้วยนะครับทำให้มันมีมูลค่าที่สูงนั่นเองนะครับเพราะว่าปกติหมวดพอพานกับ S เนี่ย ก็เป็นแบงค์ที่หาได้ยากอยู่แล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของ อ่าพระบรมรูปไม่มีอีกนะครับ ก็ทำให้มีมูลค่าแพงขึ้นไปอีกนะครับ สามารถ ส่งภาพเข้ามาประเมินราคาได้ที่นี่เลย ตามช่องทางการติดต่อที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ